สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในเรื่องของการประมาณผลลัพธ์ของการคูณนะคะ ครูจะพานักเรียนทำแบบฝึกหัด ให้นักเรียน นำใบงานเรื่องการประมาณผลลัพธ์การคูณขึ้นมานะคะ เดี๋ยวตรงนี้เหมือนพิมพ์ผิดนะคะตรงนี้เป็นการประมาณ ผลลัพธ์ของการคูณวันนี้จะทำแบบฝึก2ข้อนะคะง่ายๆเดี๋ยวคุณครูพาทำนะคะเรามา อ่านโจทย์นะคะอาคารแห่งหนึ่งสูง18ชั้นแต่ละชั้นใช้กระจกทำหน้าต่างชั้นละ400แผ่น อาคารแห่งนี้ใช้กระจกทำหน้าต่างทั้งหมดประมาณกี่แผ่น นักเรียนเจอคำว่าประมาณใช่ไหมคะในโจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ของการ คูณ ใช่ไหมคะมันเพิ่มทีละเท่าๆกันเป็นโจทย์ของการ คูณ เขาให้เราประมาณนะคะนักเรียนดูที่ อาคารแห่งหนึ่งสูง18ชั้นถ้าคุณครู ประมาณ 18เป็นจำนวนเต็ม10จะได้เท่าไหร่คะเขียนตรงนี้เลยนะคะ18ประมาณเป็นจำนวนเต็ม10ให้นักเรียนดูที่หลักหน่วยหลักหน่วยเป็น8ใช่ไหมคะ ถ้าหลักหน่วยเป็น8ก็จะทำให้ค่าหลัก10เพิ่มไปอีก1 10จากมีอยู่แล้ว10เพิ่มอีก1 10ก็เป็น20นั่นเองนะคะหลักหน่วยคงเดิม ส่วน ตรงนี้ ชั้นละ400เป็นจำนวนเต็มร้อยแล้วไม่ต้องทำอะไร เราก็จะได้ว่า18มีค่าประมาณ คือ20นะคะจากนั้นนักเรียนมาเขียนประโยคสัญลักษณ์ เขียนพร้อมกันเลยประโยค สัญลักษณ์ เป็นโจทย์ของการคูณ หลักการคูณถ้าจะให้ง่ายเราต้องนำจำนวนที่มากที่สุดตั้งถูกไหมคะในที่นี้คือ400คูณด้วยค่าประมาณเลยค่ะ คูณด้วยค่าประมาณ คือเท่าไหร่คะ20เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม จากนั้นนักเรียนก็แสดงวิธีทำ ก็จะได้ว่า เริ่มที่400ก่อนนะคะ เราจะย่อว่าอย่างไงดี แต่ละชั้นใช้กระจกทำหน้าต่างชั้นละ ก็เขียนไปเลยว่า แต่ละชั้น ใช้กระจก ทำหน้าต่าง ชั้นละ 400 แผ่น นักเรียนคะ เห็นไหมคุณครูไม่ได้ย่อ มันก็เลยทำให้ยาว หรือนักเรียนก็จะย่อได้ว่าทำหน้าต่างใช้กระจกชั้นละก็ได้นะคะ บรรทัดต่อไป อาคารสูงใช่ไหมคะ อาคารสูง อาคารสูงประมาณ เพราะเราหาค่าประมาณของ18คือ20ชั้น นักเรียนสังเกตนะคะว่าการคูณหน่วยมันจะต่างกันเห็นไหมคะ ถ้าบวกหรือลบเนี่ยหน่วยมันจะเหมือนกัน ถ้าคูณกับหารหน่วยต่างกันนะคะ เพียงแค่เราดูว่าถ้าเป็นโจทย์การคูณมันก็จะเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกัน แต่ถ้าเป็นโจทย์ของการหารมันก็จะลดลงทีละเท่าๆกันนั่นเองนะคะ และเราเขียนอะไรบรรทัดที่3คะ เขียนเครื่องหมายคูณ บรรทัดที่3เขียนว่า ใช้กระจกทั้งหมด ใช้กระจก ทั้งหมด นักเรียนจับ2ตัวนี้มาคูณกัน การคูณถ้านักเรียนเจอ0ให้นักเรียนเก็บ0ทั้งหมดไว้ในใจนะคะ คูณที่เป็นจำนวนเต็ม ในที่นี้เราเจอ4กับ2 4 2เป็น8 0เก็บไว้ในใจ3ตัวเติม เลยนะคะ ใส่เครื่องหมายจุลภาคนับ1 2 3ขั้น หน่วยเป็นอะไรคะ นักเรียนดูหน่วยตรงนี้ หน่วยก็เป็นแผ่น โอเค ใช้กระจกทั้งหมด 8,000 แผ่น นักเรียน ทั้งหมดประมาณ นักเรียนลืมคำว่าประมาณใช่ไหมคะ ใช้กระจกทั้งหมดประมาณ 8,000 แผ่น นักเรียนนำมาตอบเป็นเลขไทย ก็จะได้ว่าใช้ กระจก ทั้งหมด 8,000 แผ่นใช่ไหมคะ นักเรียนสังเกตนะว่า ทั้งหมดประมาณครูลืมคำว่าประมาณอีกแล้ว ประมาณ การประมาณช่วยให้นักเรียนได้ผลลัพธ์ที่รวดเร็วนะคะถ้านักเรียนนำ18ไปคูณกับ4บางคนเนี่ยท่องสูตรคูณไม่คล่องก็จะลำบากเห็นไหมคะ แต่ในที่นี้ถ้าเราประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มนะไม่ว่าจะเป็นเต็ม10เต็มร้อยเวลาหาผลคูณมาแล้วเลขก็จะสวยแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบเป็นค่าประมาณอันนี้เป็นค่าประมาณเต็มพันเลยนะคะ ต่อไปนักเรียนดูที่ข้อที่2ดูข้อที่2อ่านโจทย์นะคะ พ่อสะสม ธนบัตร ฉบับละ50บาทจำนวน274ฉบับพ่อมีเงินทั้งหมดประมาณกี่บาท อ่านโจทย์อีกรอบนะคะพ่อสะสมธนบัตรฉบับละ50บาท จำนวน274ฉบับพ่อมีเงินทั้งหมดประมาณกี่บาท นักเรียนคะอันไหนที่ยังไม่เป็นจำนวนเต็มเอ่ย ตรงนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะประมาณ274ให้เป็นจำนวนเต็มอะไรดีที่ใกล้เคียงให้เป็นจำนวนเต็ม10นะคะถ้าเราประมาณเป็นจำนวนเต็ม10ให้นักเรียนดูที่หลักที่น้อยกว่า10ก็คือหลักหน่วยถ้าหลักหน่วยมันเป็น0 1 2 3 4หลัก10ของเราคงเดิมเพราะฉะนั้นก็จะประมาณเป็นจำนวนเต็ม10ก็จะได้แบบนี้นะคะ เห็นไหม แต่ถ้าเป็น5ล่ะคะ ถ้าตรงนี้เป็น275 7ก็จะเพิ่มไปอีก1 10เพิ่มอีก1 10ก็เป็น80ก็จะประมาณเป็น280นะคะ จำหลักการได้ไหมเคยสอนไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาหา ประโยคสัญลักษณ์กัน ประโยคสัญลักษณ์เป็นประโยคสัญลักษณ์การอะไรคะ การคูณ เป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณนักเรียนเอานำจำนวนที่มากขึ้นต้นจะได้ง่ายๆในการคูณ คูณด้วย50เท่ากับเท่าไรเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีปากกา สีฟ้าบ้างต่อไปเป็น วิธีทำ วิธีทำนักเรียนก็ 270 ของเราคืออะไรคะจำนวนฉบับนี่คือจำนวนอะไรคะจำนวนธนบัตร นักเรียนก็เขียนไปเลยว่า ธนบัตร จำนวน ประมาณใช่ไหมคะที่เราได้ค่าประมาณมา ธนบัตรจำนวนประมาณ 270 ฉบับ ฉบับละ ก็เป็นฉบับละ 50 บาท ก็จะได้ว่าพ่อมีเงิน ทั้งหมดประมาณ นักเรียนจับคูณกันเจอ0เหมือนเดิมเลยเก็บไว้ในใจ0 2ตัวนี้เก็บไว้ในใจนักเรียนจำไว้ว่ามี2ตัวนะคะเราจะคูณที่เป็นจำนวนเต็มในที่นี้คือ27คูณ5คูณพร้อมกันนะคะ เริ่มที่5คูณ7 7 5 35ใส่5ทด3วงกลมไว้กันลืม5 2เป็น10บวก3เป็น13ใช่ไหมคะ0เก็บไว้ในใจนำมาเติมเมื่อเราหาผลคูณจำนวนเต็มเรียบร้อยแล้ว1 2 3ขั้น หน่วยก็เป็นบาทเห็นไหมคะหน่วยเป็นบาทนี่ตรงนี้ ก็จะได้คำตอบแล้วนักเรียนนำมาตอบ พ่อมีเงินประมาณพ่อมีเงินทั้งหมดประมาณ พ่อมีเงินทั้งหมดประมาณ 13,500 บาท เป็นอันเสร็จสิ้น2ข้อสำหรับแบบฝึกวันนี้นักเรียนคะการประมาณค่าไม่ว่านักเรียนจะประมาณในรูปแบบไหนคำตอบมันก็จะเป็นยังไงกันคะ ใกล้เคียงกันนะคะเพียงแค่ วันนี้เราไม่ต้องการคำตอบที่เป๊ะหรือถูกเราจะฝึกประมาณ ฝึกการประมาณผลลัพธ์การคูณนะคะสำหรับวันนี้เราจะทำแบบฝึกแค่2ข้อนะคะ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งในกลุ่มไลน์นะคะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ แค่นี้แหละค่ะ